ห้าสี่สามสองอ่ะค่ะวันนี้แบบออกงานคู่พร้อมรับรางวัลครอบครัวแห่งปีค่ะ
อ่ะพร้อมนะ อ่ะ
ค่ะโอ้โหขอบคุณมากๆสำหรับรางวัลครอบครัวแห่งปีนะคะคือเรารู้สึกว่าครอบครัวเราก็เป็นแบบครอบครัวเล็กๆธรรมดาธรรมดาเลยแต่ว่าเออได้รับเกียรติจาก
เป็นยังไงบ้าง
Nine Entertain มากๆสำหรับรางวัลนี้นะคะก็เราสองคนดีใจแล้วก็ภูมิใจมากๆค่ะ
ได้อยู่นะ
อืมแม่ล่ะคะเป็นไงคะออกงานแรกกับลูกสาว
ตื่นเต้นนะ
เขินไหมแม่เขินไหม
เขินสิคะ
แม่เบลไม่เคยออกงานไหนเลย
แต่ดีใจ
ที่เลยนี่คือสัมภาษณ์ครั้งแรกด้วย
ค่ะแต่ว่าด้วย สัมภาษณ์ครั้งแรกคุณแม่ไม่เคยแบบไม่เคยออกงานไม่เคยแบบอะไรเลยค่ะแต่ว่าก็มาเพื่อรางวัลนี้จริงๆค่ะเพราะว่า
คุณแม่ภูมิใจกับรางวัลนี้ไหม
ใจค่ะ เพราะสถาบันครอบครัวเราสำคัญ
อืม
อยากให้เบลพูดถึงครอบครัวของเราว่าวิธีการเลี้ยงดูดูแลกันมายังไงบ้างสามคนพ่อแม่ลูก
ก็เป็นเอ่อครอบครัวที่อบอุ่นแน่นแฟ้นมากเพราะว่าคือด้วยความที่แบบอยู่กันสามคนเบลเป็นลูกคนเดียวอย่างเงี้ยคือพ่อแม่แทบจะเป็นทุกอย่างของเบลเป็นทั้งเพื่อนเป็นทั้งพี่เป็นที่ปรึกษาเป็นแบบเป็นทุกอย่างของเบลอะค่ะเราเราเป็นครอบครัวที่ใช้เวลาด้วยกันเยอะมากๆมาตลอดอะไรอย่างเงี้ยนะคะอ่ะแล้วก็เรื่อง daddy อีกเนาะแบบถึงแม้ว่า daddy จะจากไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันยิ่งทำให้เราแบบมาตอกย้ำในใจว่าเราอะควรจะใช้เวลาในขณะที่เรายังมีลมหายใจอยู่กับคนที่เรารักให้ดีที่สุดค่ะเพราะว่าแบบเวลามันเป็นสิ่งสำคัญและสิ่งมีค่า
อืม
อยากให้แม่พูดถึงลูกสาวคนเก่งคนนี้หน่อยค่ะ เป็นยังไงบ้าง
ใจแบบ
ความภาคภูมิใจ
ใจค่ะ อดทน แล้วก็มีระเบียบวินัยนะคะก็จะสอนเขาตั้งแต่เด็กๆนะคะ
ค่ะ
ว่าคือ มีระเบียบแล้วมีวินัยแต่ก็ไม่กดดันเวลาทำงานค่ะ
เวลาทำงานกับ
อืม
คนอื่นจะได้แบบ จะได้ไม่ ไม่ เรียกอะไร
เราจะได้ไม่เป็นภาระให้กับคนอื่น
ภาระของคนอื่น
เออ
นี่คือไม่ใช่อะไรคือคุณแม่สื่อ จะร้องไห้เบลก็คือแบบสะกดตัวเองคือแทบไม่มองหน้ากันเพราะถ้ามองหน้ากันแล้วถ้าใครเริ่มคนหนึ่งก็คือแบบจะไปไม่ได้
<laughs> โอ้ย ใครใครใครขี้แยมากกว่ากันคะระหว่างสองคนนี้
เท่ากัน
โอ้โห
เท่ากันเผาเต่าเท่ากันเลย
อย่างอย่างคำสอนของแม่อะไรที่แม่เขาฝากฝากเขาฝากกับเบลมีอะไรบ้างคำสอน
โอ้โหมันทุกสิ่งทุกอย่างมันแบบเหมือนดูดดูดซึมอยู่ทุกวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันมีทั้งเรื่องแบบการใช้ชีวิตหรือการทำงานการอยู่ร่วมกันกับคนอื่นรวมทั้งอาที่สิ่งที่สำคัญก็คือเรื่องของแบบการให้แล้วก็ความความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ที่เรารู้สึกว่าอันเนี้ยแบบได้ได้
คอย คอย คอยแกล้งแม่
คุณแม่มาแบบเต็มๆมากๆการที่เราจะต้องนึกถึงนึกถึงคนอื่นอยู่เสมอด้วยอย่างเงี้ยไม่ได้นึกถึงแต่ตัวเรา
อืม
อ่ะอย่าง
อย่างพอวันนี้ได้รางวัลเราได้บอกคุณป๋ายังไงบ้าง
โอ้ ก็เดี๋ยวกลับไปบอกค่ะเอาความจริงก็แบบเหมือนนึกในใจว่าเออแบบแบบนี้แบบเออเราได้รางวัลนี้นะ
เออ
ถ้าถ้าถ้าป่ายังอยู่ก็เชื่อว่าเขาก็ดีใจ
ใช่ค่ะ ดีใจแน่นอนอยู่แล้ว น่าจะแบบได้ขึ้นไปพูดสปีชด้วย
อ่า
แสดงว่าเบลก็คิดสีหน้าออกว่าถ้าป๋าต้องขึ้นไปร่วมกับสามคน
ถ้า
เป็นยังไง
เขาจะยังไง
ใช่ค่ะ เดี๋ยว
<laughs>
เออ
ตัดต่อภาพ
เออ
อย่างอย่างลูกสาวคนเก่งที่ประสบความสำเร็จทุกอย่างเลยความเป็นแม่ที่มีเป็นอะไรที่ห่วงเบลล่า อ๋อ แล้วแล้วเขาดื้อไหมคะเขามากดตามที่เราแบบว่าอะไรอย่างเงี้ย
ลูก ลูกสาวคน ลูกสาวคนนี้เปย์เก่งด้วยใช่ไหมคะแม่
ค่ะ
<laughs>
แม่มายืนอยู่ตรงนี้แล้วต้องถามแล้วค่ะ โอ้โห ที่ผ่านมาลูกสาวเป็นหนักมากเออเป็นยังไงคะแม่
เปย์แต่ละทีนี่อึ้งตลอดเลยแม่
เดี๋ยวก็เป็นของเขา
โอ้
อ่า
อ๋อเดี๋ยวก็เป็นของเขา
อ่ะยายซื้อขนมยาย
เดี๋ยวก็เป็นของเขา
ว่าจริง แปลว่าจริง ๆ แล้วก็คือเขาเป็นเราแต่เดี๋ยวเราก็
อืม
ไม่ที่จริงแม่แม่ไม่เคยอยากได้อะไรค่ะ
อืม
อืม
แต่ที่นี่แบบ ทำงานหนักเนาะ
อืม
แล้วเขาก็แบบอยากอยากอยากแบบให้กำลังใจ
อ่า
ค่ะก็ไม่รู้จะให้อะไร
อ่ะอย่าง
อ่า
เบลก่อนถ้าอย่างวันนี้
อ๋อไม่ไม่ใช่อะไรหรอกคืออย่างที่บอกแม่แม่เบลแบบไม่เคยอยากได้อะไรเลยอย่างเงี้ยจนเบ
อืม
อืม
ลแบบโหทำงานหนักแทบตายหาเงินมาขนาดนี้แบบแม่เอาไปใช้เถอะแม่ก็อยากไปใช้อะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยมันเลยเป็นจุดเริ่มต้นที่แบบเออเราก็คิดว่าเออเราจะให้อะไรแม่ในเทศกาลสำคัญอะไรต่างๆแบบเนี้ยค่ะเพราะว่าก็มันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเราจะได้จำได้เนาะในแต่ละปีว่าแบบเออมัน
อืม เออ เออ เออ
อันนี้ได้อะไร
มีอะไรเกิดขึ้น
สร้อยเพชรใส่ดีไหมคะคุณแม่
สร้อยเพชร
วันนั้นแอบเห็นวันทำบุญอ่า
<laughs> ค่ะสร้อยเพชรสวยดีกับแม่
แต่ว่าแต่ว่าอันเนี้ยก็กะจะขอยืมเหมือนกัน
ตา
ก็ เบล
เราคิดมาแล้วเหรอว่าใส่คู่ได้ใส่ด้วยกันได้
มันแบบอุ๊ยอันนี้ด้วย
เออ
เอ
เอ่อ
เออ
จริงๆแม่ด้วยความที่เบลประสบความสำเร็จมาทุกอย่างแล้วเรายังอยากให้เขาประสบความสำเร็จอะไรในชีวิตเขาอีก
อ
ยังเหลือเรื่องไหน
อ่า
อยากเห็น
พูดจา
เมื่อกี้แบบทุกคนดูไม่ดูไม่ปกติเลย
ความรักแหละแม่บอก
อ่า
อ่า ทุกคนรักรักรัก
ครอบครัวอยากเห็นลูกสาวมีครอบครัวอะไรอย่างนี้ไหมคะ
อ่า
แม่อย่าขำค่ะ
จริงๆถามแม่ถ้าเบลไม่ยืนตรงนี้แม่ยังอยาก
อันนี้เป็นคำถามกว้างๆเว้ย
อ่า
เออ
เออ
แค่นั้นเลย
ดอกจันอย่าง
ก็ยากค่ะ
งั้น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 แอบถามแม่ว่าแบบว่าถ้าแบบหนุ่มคนไหนที่จะมาพิชิตใจเบลเขาต้องเป็นคนแบบไหนคะแม่
แม่มีสเปคไหม
เออมีสเปคไหมสเปค
ลูกเขยเรา
เออ
ก็ก็ต้องรัก
เอา
ค่ะ
อืม
ก็ใส่ใจ
ค่ะ
เออ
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 ต้องต้องรักเบลอ่ะ
แล้วอย่างที่ไปร่วมโต๊ะมาเขาใส่ใจไหมครับ
อุ้ย
คนที่ไม่ได้
อุ้ย
ยังไงคะแม่
แย่อยู่แล้ว
ยังไงคะแม่เขาใส่
เออ
อ่ะแม่เป็นยังไงบ้างพอพอกับการที่แบบว่าได้เจอ
ใจดีไหมเขาใส่ใจดีไหมคะ
ดีค่ะ
เออ
อ่ะ
นี่คือทุกคนรวมแม่ดิฉันนะคะ
อ่ะวันครอบครัวเรา
ใช่ค่ะ
วัน
ต้องรวมทุกอย่าง
อ่าน
ครอบครัว
แม่มันเป็นครอบครัวเดียวกัน
ครอบครัว
เออ
แม่รู้สึกยังไงกับกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับเรื่องราวดีๆของลูกในตอนนี้
หลายคนก็จับตาด้วยอะไรอย่างเงี้ยด้วย
แม่สั่นละ
ก็ขอบคุณนะคะทุกคนที่เป็นกำลังใจให้
อ๋อ
ไฟไฟเขียวไหมคะแม่คนนี้
อุ้ย
ด้วยเขียวเขียว
เขียวทางโล่งทางโล่งเลยใช่ไหมคะยิ่งกว่าทางด่วน
ไม่แล้วดู
แม่เบลไม่ทันจะมากระซิบตรงนี้ไม่
ไม่
แม่
ได้
แม่ไม่เท่าไหร่ดูอาการแม่คุณดูอาการ
แม่บอกว่าขึ้นทางด่วนฟรี
เดี๋ยวบอกเตรียมไม่ทัน
ไม่ยังไงไม่ยังไงแม่ตื่นเช้ามาเห็นลูกเราเปลี่ยนไปเยอะไหมครับแม่
อ๋อ
หมายถึงตื่นเช้าลงมาสดใสขึ้นหรือว่ายังไงไหมแม่
อ่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะอย่างทริปฮ่องกงนี่ถือเป็นทริปแรกไหมคะที่ได้ไปด้วยกัน
ด้วยกันพร้อมหน้าอะไรอย่างเงี้ย
โอ้
โอ้ย
อ่ะเบลตอบเลย
ย
หรือเจอหรือเจอที่วัดแล้ว
ที่วัดก็พร้อมหน้าแล้วนะ
เจอที่วัดใช่ไหมคะ
อ่า
เออ
แม่
เออตอบ
เออ
คือตอน
อ่าเพราะว่าฮ่องกงก็ไปทำบุญเหมือนกัน
อ่า
อ่าใช่
เออ
เอ อไม่ขอแล้ว
คือตอนแรกคนก็ลุ้นว่าอยากเห็นรูปคู่ไงแต่ว่าสุดท้ายคนปล่อยรูปคือผู้จัดการ
เออคุณพลอยคุณพลอยเขาปล่อยคุณ
อืม
เออ
ลูกคู่ไง
ค่ะ
จะมีไหมคะจะมี
โต๊ะมันหมุนเร็วเกินไปอะครับ โต๊ะมันหมุนเร็วเกินไป
ทำไมไม่ทำไมโตไม่หมุนทางนี้ทำไมโตไม่หมุนทางนี้
เออ ทำไมมันทำไมโต๊ะมันสิ้นสุดตรงนั้นล่ะเออ
เพราะว่าเราแบบเป็นคนเริ่มถ่าย
อ๋
อ่
ไงแล้วแบบ
อ
า
ขนาดแบบหมุนขวา
ความหมายคือเราจะจบที่เขา
เออ
ในคลิป
อุ้ย อ่า
อ่า มีคลิปนี้ออกมาหลายคนก็บอกว่านี่คือการแบบ
ชอบชอบชอบ
grand opening แล้วแหละอะไรอย่างนี้น้องเบลว่า
เตรียมสรุปรู้คือรู้เป็นฝีพาย
อ๋อไม่ค่ะก็เป็นแบบเหมือนเราเห็นคอนเทนต์มา
เออ
เป็นเรื่องเลยนะ
นี้มาก่อนแล้ว
อ่
เออ
แบบเห็นว่ามันน่ารักดีก็เลยแบบเออมาถ่ายเล่นกัน
า
เออ
เขาเขินไหมดูเขาเขินมากเลยอ่ะ
แต่
เขินค่ะ
เขิน
ไม่แล้ว
พี่ก็เขิน
พี่ก็เขินค่ะพี่ดูพี่ก็เขินเองค่ะ
คือ ไม่พอเขาเขินแล้วเราก็ยังไปแซวเขาเพราะจบคลิปมันมีเสียงไง
เออก็ทุกคนในโต๊ะก็หัวเราะกัน
เออ
อ่า
เขาดูเขาเข้ากับเพื่อนๆเราได้ไหมแบบตอนที่แบบเราไปทริปด้วยกัน
ก็ได้ค่ะได้
เพื่อนๆโอเคไฟเขียวเหมือนกันกับคนนี้
ก็ทุกคนก็แบบเหมือนเขาเรียกว่าอะไรก็ให้กำลังใจแหละ
จะมีทริปต่อ
แล้วตัวเบลเองล่ะว่ายังไงคนอื่นให้กำลังใจเขาไฟเขียวแล้วตัวเราเองล่ะคะ
ก็
ไฟเขียวให้กับตัวเองหรือยัง
คะแนนขึ้นไหมคะ
เออแม่
จริงเหรอให้แม่ตอบจริงเหรอ
อย่าเสียงแข็ง
แม่ตอบจริงเหรอ
ให้แม่ตอบพี่เอาแบบ
ไม่
ไม่ค่ะก็เป็นเขาเรียกว่าแบบมันเป็นช่วงที่กำลังเรียนรู้กันอะไรอย่างเงี้ยแหละ
เออ
ทุบหน้ามา
ค่ะ
แต่เรารู้สึก ต้องใช้เวลา
ใช่ไหมใช้เวลา
เวลานานแค่ไหนดีคะแม่
สองวันได้ไหมคะแม่
แม่ แม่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 เชื่อคำว่าพรหมลิขิตไหมครับ
อุ้ย อุ้ย
เชื่อแหละเนาะเพราะลูกสาวเล่น
เออเชื่อแล้วค่ะ
ก็เบลบอกอยากให้แม่ตอบ
พอแล้ว
เบลเบลพี่พี่ถามอีกเรื่องหนึ่งเรื่อง speech ที่เราพูดบนเวทีหลาย
สปีด
เออ
คนซึ้งกับความพยายามของเรากับสิ่งที่กว่าจะเป็นเบลล่าวันนี้มันค่อนข้างที่จะมีน้ำตาแล้วก็มีขวาก
ถือให้ไหมมันหนัก
เออ
หนามอะไรอย่างเงี้ย
อืมขอบคุณค่ะก็ความจริงแล้วแบบตั้งใจแหละค่ะตั้งใจมากๆเลยที่จะแบบอยากจะถ่ายทอดชีวิตของเราแบบแทน
อืมอืม
เราเชื่อว่ามันมันน่าจะแบบทัชใจทุกคนเพราะว่าทุกคนก็อาจจะแบบเคยผ่านความความพยายามความท้อการแบบโดน
เออ
ปสรรคอะไรต่างๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็อยากจะให้กำลังใจด้วยว่าแบบเออการที่ก้าวขึ้นไปแล้วก็ได้รับรางวัลนี้มันมันไม่ได้มันไม่ได้มาแบบง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วรวมถึงแบบรางวัลทางด้านเพลงคือแบบพี่เบิร์ดเราก็คือแบบ
อืม อืม เออ มัน
เราเด็กมากๆเลยอ่ะฉะนั้นเราก็คือเหมือนอยากจะ
เออ
เขาเรียกว่าแบบมอบอะไรกลับคืนไปให้กับ
อืม
ในฐานะที่ได้รางวัลนี้ยังไง
แล้ว แล้วจาก speech เบลอะเขาเอาไปทั้งศึกษาการพูด speech
เอ
วิเคราะห์
อ
วิเคราะห์ recap กันเต็มไปหมดเลย
ต่อ
เป็นวิทยานิพนธ์เลยเนอะ
เออ
ความจริงก็ไม่ได้ตั้งใจว่าจะแบบเป็นอะไรขนาดนั้นค่ะเพียงแต่ว่าพยายามอยากจะเรียบเรียงออกมาเออจากชีวิตของเราลำดับแบบตั้งแต่
จริงๆเออ เออ
โอ้โหที่ตื่นเต้นที่สุดคือการพูดละครทุกเรื่องให้แบบ
อืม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 
เป๊ะ
ใช่เพราะว่าเรารู้สึกว่าละครทุกเรื่องที่เราผ่านมาคือมันมีคุณค่าทุกเรื่องแล้วก็ทำให้เราแบบเติบโตขึ้นมาจริงๆ
ต้องต้องจำมา
เออ
อืม
เราใช้เวลาเรียบเรียงนานไหมคะกว่าจะได้แบบแบบเขาเรียกว่ามันครบจบมากในในช่วงนั้น
ไม่อย่างนั้นถ้าวันนี้
ก็เออก็สักพักหนึ่งอยู่เหมือนกันค่ะเพราะว่ามันเป็นแบบ รางวัลแบบยิ่งใหญ่มากเลยแล้วโอ้โหเราเป็นแค่แบบตัวเล็กๆคนนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
เบลคิดว่าถ้าวันนี้มันไม่ประสบความสำเร็จเบลล่าเบลยังทำงานในวงการบันเทิงไหม
อืมมันก็น่าจะแล้วแต่ความเขาเรียกว่าอะไรแบบความสบายใจความชอบของเราความรักของเราคือถ้าเรายังรักที่จะทำตรงนี้อยู่มีความสุขที่จะทำอยู่แบบว่าเบลก็คงยังอยู่
อืม
อืมระหว่างทางแม่รู้สึกไงกับลูกที่ต้องเจอฝ่าฟันมาอย่างเงี้ยเราให้กำลังใจเลย
ได้ฟัง speech ลูกไหมครับคุณแม่
ก็ค่ะก็คือคอยให้กำลังใจเขาตลอดนะคะ ก็ทุกวันเนาะ
อืม
แค่กอดหอมแก้ม
เออ
เติมพลังแบบนี้นะคะ
อืม
จะจะจะแบบ เหมือนบางทีแบบมันมันมันเหนื่อยเนาะเหนื่อยกันกายเหนื่อยทั้งแบบหลายอย่างเราก็แบบแค่แบบกอดเขาอะค่ะ
อืม
แค่นี้แหละ
อืม เขามีบ่นนะ
เบลเบลรู้สึกว่าแบบเหมือนกลับบ้านแล้วเบลจะหายเหนื่อยมากๆคืออะไรที่แบบ
อืม
เราเจอมาข้างนอกแต่พอกลับมาถึงบ้านเรารู้สึกแบบเออสบายใจที่ทุกอย่างอยู่นอกบ้านได้แล้วก็เออสบายใจที่จะแบบอยู่กับ คุณแม่
ระหว่างทางที่เบลมีบ่นให้คุณแม่ฟังบ้างไหม กว่าจะสำเร็จ
เขาเขาไม่ค่อยบ่นนะคะส่วนมากแบบจะจะแค่แบบเล่าๆว่าวันนี้ทำงาน
ทำอะไร
ยังไงอะไร
ไม่
จะไม่บ่น
เราจะไม่เหมือนแบบจะไม่ได้พูดกันเยอะแต่จะรู้กันอย่างเงี้ยหรือบางทีแบบอ่ะสมมติถ้าเจอเรื่องเรื่องดราม่าหรือเรื่องเศร้าอะไรอย่างเงี้ยคุณแม่เขาก็จะรู้แล้วเขาก็จะมีแบบวิธีการของเขาคอยให้กำลังใจของเขามีคำพูดที่ทำให้เรารู้สึกแบบ ยืนขึ้นมาได้อย่างสง่างามแล้วก็ทิ้งทิ้งทุกเรื่องที่ ที่แบบรู้สึกแย่
อืมอ่ะ
โอเค
โอเคค่ะ
อ่ะสุดท้ายคุณเบลฝากงานบุญของเราหน่อยค่ะ
อุ้ย
งานบุญค่ะ
งานบุญค่ะที่จะเกิดขึ้นสิ้นเดือน
อ๋อค่ะ
อืม
ค่ะก็เดี๋ยวเออเราสองคนด้วย <laughs> ชวนทำบุญค่ะทุกคนก็กำลังจะเออปิดปิดทองพระนางพญาองค์ใหญ่นะคะที่จังหวัดพิษณุโลกนะคะวัดราชบูรณะยังไงก็ร่วมบุญกันได้นะคะลงแล้วที่เออเพจ
ว้าว
เออพลอยกับเบลนะคะแล้วก็ที่ ไอ จี เบลด้วยก็ไปดูรายละเอียดกันได้ค่ะอันนั้นวันที่ยี่สิบสองนะคะส่วนวันที่ยี่สิบสามก็มีอีกหนึ่งงานบุญค่ะที่ยังไม่ได้โพสต์ค่ะก็คือเป็นเอ่อผ้าป่าเหมือนกันค่ะแต่ว่าอันนี้คือเอ่อหาเขาเรียกอุปกรณ์ทางการแพทย์ค่ะให้กับโรงพยาบาลลำพูนค่ะแล้วก็อันนั้นก็ร่วมบุญด้วยกันมาได้เดี๋ยวจะลงรายละเอียดตามทีหลังค่ะ
เออ โอ้สาธุ